สวัสดีครับ The Speed กองไหนกำไรกว่าฮ่าฮ่าฮ่า ในช่วงภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า กระจายทุกพื้นที่ในประเทศไทยและกระจายไปทั่วโลก ทำให้ภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวหุ้นตกลงมาอย่างหนักหน่วง ทำให้บางคนพูดว่ามาช้อนซื้อหุ้นกัน ซึ่งผมลองศึกษาแล้วหุ้นยังมีความรู้ไม่ถึง ทำให้จะเป็นแมลงเม่าบินเข้ากองไฟก็เลยมาศึกษาเรื่องของกองทุนก่อนนะครับ เมื่อศึกษาเรื่องของกองทุนผมก็เลยสนใจกองทุน SET ห้าสิบ SET ห้าสิบ ที่ผมสนใจก็มีของ เอส ซี บี SET ห้าสิบ แล้วก็ K SET ห้าสิบ เนื่องจากผมใช้ธนาคาร เอส ซี บี และ K Bank อยู่แล้วนะครับ ก็เลยมาสนใจกองทุนสองกองทุนนี้ครับ ความรู้ที่ได้มาจากหลายๆแหล่งก็บอกว่ากองทุน SET ห้าสิบ แต่ละกองก็คล้ายๆกันนะครับ ให้ดูที่ค่าธรรมเนียม ผมก็ไปดูที่ค่าธรรมเนียมเปรียบเทียบกับผลตอบแทนย้อนหลัง ห้า ปี ซึ่งมันก็แตกต่างและสวนทางกัน ก็เลยไม่เชื่ออาจารย์นะครับ ก็เลยมาทดลองซื้อด้วยตัวเอง เรียกว่าเรียนรู้ไม่สู้ทำจริงนะครับ ก็เลยซื้อที่ ราคาดัชนีตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จุด ซึ่งมั่นใจอยู่แล้วว่าอีกปีสองปีข้างหน้า ราคาดัชนีหลักทรัพย์ก็ต้องขึ้นมาแน่นอน วันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าจุดแล้ว ผมก็เลยมารีวิวให้ดูว่าผลจากการซื้อในสองปีที่ผ่านมา ผลเป็นอย่างไรบ้างครับ มาดูกันเลย ผมซื้อเสร็จผมก็บันทึกไว้ในแอปฟินนะครับ ซึ่งเป็นแอปสำหรับบันทึกกองทุนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าผมซื้อเมื่อไหร่ ปัจจุบันเป็นยังไงบ้างครับ เปิดแอปขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เข้าไปดูกันเลย ผมซื้อของ เค เซ็ต ห้าสิบ วันที่ ยี่สิบสอง เดือนสี่ ปี สองศูนย์สองศูนย์ นะครับ ซื้อที่ สองแสน บาท ราคาตอนนั้นอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดสามหกศูนย์สาม มาดูของ เอส ซี บี เซ็ต ห้าสิบ เอส ซี บี เซ็ต ห้าสิบ ผมก็ซื้อวันเดียวกันนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกัน เอส ซี บี เซ็ต ห้าสิบ ซื้อวันที่ ยี่สิบสอง เดือนสี่ ปี สองศูนย์สองศูนย์ ซื้อ สองแสน บาทเช่นกัน ราคาอยู่ที่ สิบหกจุดหกสี่หกห้า บาทนะครับ หลังจากซื้อทั้งสองกองทุนมาแล้วประมาณ สอง ปีนะครับ วันนี้เดือนกุมภาพันธ์ปี สองศูนย์สองสอง มาสรุปกันเลยนะครับว่ากองทุนไหนกำไรกว่ากัน มาเริ่มที่กองทุน เค เซ็ต ห้าสิบ นะครับ ปัจจุบันกำไรอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือคิดเป็น เงิน สี่หมื่นห้าพันสิบเจ็ด บาทนะครับ กองทุน เอส ซี บี เซ็ต ห้าสิบ กำไรอยู่ที่ ยี่สิบสองจุด ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือคิดเป็นเงินอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด บาทนะครับ เดี๋ยวมาสรุปให้ดูเป็นตารางง่ายๆกันอีกทีนะครับว่ากองทุนไหนกำไรกว่ากันครับ มาดูกันตามที่อาจารย์สอนนะครับ ให้เลือกกองทุนที่ค่าธรรมเนียมถูกกว่านะครับ ถ้ามาดูค่าธรรมเนียม เอส ซี บี เซ็ต ห้าสิบ ค่าธรรมเนียมอยู่ที่ ศูนย์จุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน K เซ็ต ห้าสิบ ค่าธรรมเนียมอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อมาเปรียบเทียบกับกำไรเป็นบาท เอส ซี บี เซ็ต ห้าสิบ กำไรอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด บาทนะครับ ส่วน K-Bank กำไรอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันสิบเจ็ด บาท มีส่วนต่างอยู่ แปดร้อยสามสิบ บาทนะครับ ผมมาเปรียบเทียบให้ดูว่าถ้าผมเชื่ออาจารย์ตั้งแต่ตอนแรก ผมยังได้กำไรเพิ่มอีก แปดร้อยสามสิบ บาทนะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับ กองทุน เซ็ต ห้าสิบ มีหลายกองทุนให้เลือก อันนี้ผมเลือกมากองทุนเนื่องจากความสะดวก เนื่องจากผมมีบัญชี เอส ซี บี และบัญชี K-Bank อยู่แล้ว ผมก็เลยลองซื้อ เอส ซี บี และ K-Bank ดูนะครับ จากการทดลองซื้อทั้งสองกองทุนสรุปได้ว่ากองทุน K เซ็ต ห้าสิบ กำไรกว่านะครับ ผมมารีวิวกองทุน เซ็ต ห้าสิบ ไม่ได้หมายความว่าเชียร์ให้เพื่อนๆซื้อกองทุน เซ็ต ห้าสิบ นะครับ กองทุน เซ็ต ห้าสิบ ตอนนี้ดัชนีอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าจุด ไม่แน่ใจว่าอนาคตอีกปีสองปีข้างหน้าจะขึ้นหรือจะลงนะครับ ตอนนั้นผมซื้อกองทุน เซ็ต ห้าสิบ อยู่ที่ดัชนี หนึ่งพันสองร้อย กว่าจุด ซึ่งคิดว่าอีกปีสองปีขึ้นมาแน่นอน ตอนนี้ก็ขึ้นมาจริงๆนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกลงทุนในกองทุนได้มากมายนะครับ ไม่ใช่เฉพาะกองทุน เซ็ต ห้าสิบ มีทั้งกองทุนในไทยและกองทุนในต่างประเทศ เพื่อนๆชอบกองทุนไหนก็สามารถเลือกลงทุนก็ได้นะครับ แต่อย่างที่มีคำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง โปรดพิจารณาศึกษารายละเอียดก่อนการลงทุน เพื่อจะได้เข้าใจ และการลงทุนกระจายความเสี่ยง ลดการขาดทุนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ